สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราที่มาพร้อมกับพายุฝนด้านนอก
ใช่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ปุ้มป้ามปุ้มป้ามไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดใครดูเราอยู่ตอนนี้ก็อาจจะถึงบ้านแล้ว
ครับ
นะครับถือว่าคุณโชคดีแล้วนะครับเพราะว่ารถก็จะไม่ติดละ
มาติดตามการประมวลภาพนักล่าฝันขอบคุณสื่อวันที่2ครับ เนื่องจากเป็นวันที่2นะครับสำหรับภารกิจของน้องๆ True AF12 ที่ต้องเดินสายพูดคุยฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็ต้องตื่นกันตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ วันนี้ไปไหนกันบ้างมายาชาแนลนะฮะบันเทิงทูเดย์สยามดาราดาราเดลี่หนังสือพิมพ์แนวหน้าเดลี่นิวนิวทีวีหนังสือพิมพ์บ้านเมืองสนุกและนิวพลัสครับ
แม้ว่างานนี้นะครับจะทำน้องๆทั้ง 12 คนเนี่ยตื่นเต้นกันไปบ้างแต่ว่านักล่าฝันนะครับก็เอาคำสอนการตอบคำถามของสื่อของครูเงาะเนี่ยมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีครับ ก็เรา True AF12 นะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เราได้มาเดินสายขอบคุณสื่อ แล้วก็มาพบปะพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับ ก็เป็นวันจริงที่เราได้มาทำงานนะครับ ตอนนั้นครูเงาะก็เคยสอนเราในการตอบคำถามสื่อ ตอนนี้ได้มาเจอชีวิตจริงตอนแรกก็มีเกรงนิดหน่อยครับ แต่ว่าเพราะว่ามันเหมือนครั้งแรกที่ เป็นการเตรียมพร้อมตอนอยู่ในบ้าน ตอนนี้มาเจอของจริงปุ๊บ มันจะมีบางอย่างที่แบบเราไม่เคยไม่คิดว่าเราจะเจอครับ ตอนนี้พอเรามาเจอต้องแก้สถานการณ์ตอนนี้ให้ได้ พี่ๆน่ารักกันมากครับเพราะว่า เราไปแต่ละครั้งคือสนุกสนานมากครับ พวกเราทั้ง 12 คนก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆครับ ที่ให้ความสนใจกับพวกเรา แล้วก็คอยโปรโมทแล้วก็ คอยติดตามพวกเราตลอดนะครับ พวกเราก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่ดีเป็นศิลปินที่ดีเพื่อพี่ๆครับ
ตอนแรกนึกว่าเขามาทิปโก้มาตึกเรา
ไม่
ข้างล่างเห็นโขคนเต็มเลยเนาะแฟนคลับ
อ๋อใช่เอามากันเต็มมันหลบฝนไงฝนตกอยู่ด้านนอก
ครับผม